คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านโนนลานอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็อยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยค่ะ นั่นก็คือคุณกำไลพรชมหานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกพี่กำไลพรนะคะ
ค่ะกำไลพร
ถามก่อนเลยว่าปลูกอ้อยมานานหรือยัง
ปลูกมา8 ปีแล้วค่ะ
8 ปี ปลูกมา 8 ปีแล้วยังไม่ได้รื้อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็กะว่าจะรื้อแต่นี้มันก็แล้งแปลงใกล้ๆเราก็รื้อไปหมดแล้ว เพราะ
อืม
4-5 ปีเขาก็รื้อกันแล้ว แต่นี้เราก็มีโอกาสได้รู้จักกับสารปรับสภาพดินที่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ผู้แนะนำก็แนะนำบอกว่าให้ลองมาฉีดตอดูก่อนนะ รอฝน แต่นี้เราก็พอฉีดแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้น
อือฮึ
เราก็รอมาเรื่อยๆ จริงๆแล้วก็อยากจะรื้อค่ะ
ค่ะมีคนให้ซองตัวอย่างมา ใครเป็นคนมาแนะนำแล้วก็เขาได้แนะนำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็มีคุณเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
มาแนะนำเขาบอกว่ามันแล้งก็ช่างมันเถอะ แล้วก็ให้เรารอ
อืม
หมายถึงว่าให้เอาสารปรับสภาพดินวัคซีนที่เหมือนกับว่าป้องกันเชื้อราหรือว่าป้องกันศัตรูพืชเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ให้เราเอาลองมาใช้ก่อน เพราะว่าให้เรารอฝน
อืม
แต่นี้ก็พอฉีดพ่นเรียบร้อยแล้ว ก็ก่อนที่จะฉีดพ่นนี่ก็ใช้รวมกัน3ตัวนี่แหละค่ะ แล้วก็น้ำ40 ลิตร
ค่ะ
ต่อสารปรับสภาพดิน1ซองค่ะ
1 ซอง ก็คือเอามาผสมกัน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะของการฉีดนี่เราฉีดยังไงคะ
ฉีดลงดินค่ะ เพราะว่ามันตัดต่ำแล้วมันก็ติดดินแล้วค่ะ
อืม
ก็ฉีดพ่นดินเลย
ค่ะ อันนี้เราฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแรกเลยก็ที่ฉีดนะคะจากเดือนกุมภาแต่นี้
ค่ะ กุมภา
มาก่อนสิงหาเราถึงมาผสมใช้อีกทีนึง
ก็แสดงว่า 2 ครั้งแล้ว กุมภาเสร็จแล้วก็มาสิงหาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วลักษณะของลำต้นเนี่ยมันแตกต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงจริงๆแล้วมันผ่านมาตั้ง7 เดือนเนี่ย อ้อยเราก็ไม่น่าจะดีขนาดนี้
ค่ะ
แต่นี้คือที่เราภูมิใจก็คือมันมีหน่อที่อวบอ้วนขึ้นมา
อืม
แล้วก็มันก็จะแน่นคือหน่อเขาก็จะแบบปกติถ้าเป็นใส่ปุ๋ยเคมีปกตินะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีตายส่วนหนึ่ง แต่อันนี้มันจะไม่ตายเลยค่ะ
แต่เห็นบอกว่าบางพื้นที่ก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหม มีปัญหาอะไรบ้างอะคะ
มีค่ะ คือจะเป็นน้ำขังค่ะแปลงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
น้ำขังคือไม่เคยได้เลย ก็ประมาณเกือบ2 ไร่ค่ะ ที่น้ำขัง แต่พอมาใช้สารปรับสภาพดินนี่
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันมาจากไหนอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ เราไปดูกันไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือลักษณะของ น้ำที่ท่วมขังนะคะ แต่ว่าตอนนี้แห้งไปแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะรู้สึกว่ามันก็ปกติมากเลย กอหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมี ก็คือตอนนี้ก็เริ่มมีต้นเล็กๆขึ้นมาบ้างแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยกอหนึ่งมันจะมีประมาณกี่ต้นคะพี่กำไรพร
ก็10ขึ้นค่ะ
10 ขึ้น
แต่เมื่อก่อนนี้มันจะเหลืองแล้วก็มันจะไม่ได้ผลผลิตอะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ
อือฮึ
มันก็ได้แค่นั้นแหละแต่นี้ตอนนี้คือหน่อเริ่มขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่ เพราะว่าข้างๆต้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าต้นเล็กๆกำลังจะขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเราคาดว่ามันจะเยอะกว่า10ไหม
เยอะแน่ๆค่ะ
อืม เห็นอย่างนี้พอใจไหมคะ
โอ้พอใจมากค่ะ อย่างนี้ต้องส่งลูกเรียนมหาลัยได้แน่ๆค่ะ
อ๋อ ขนาดตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาแต่ว่ายังดีขนาดนี้เลยเนาะแต่ว่ากลางๆเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะใช่ๆคงได้เพิ่มอีกหลายหมื่นนะคะ
เนาะ เอองี้ก็แสดงว่าปีนี้ไม่ตัดแล้ว
ไม่ละค่ะ <chuckles>
<laughs> เอางี้ช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับผู้ที่มาให้คำแนะนำคุณกำไลพรเกี่ยวกับการดูแลจัดการ ไม่ให้เราตัด แต่ว่าผลผลิตดีอย่างนี้
ค่ะ
เขามีเคล็ดลับแล้วก็มีวิธียังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปร่วมพูดคุยกันค่ะ ว่าอ้อยของคุณพี่กำไลพรนะคะ ก็คือปลูกมาเกือบ 8 ปีและกำลังจะรื้อทิ้งแล้ว
ใช่ใช่
ทำไมเราเห็นปัญหาอะไร แล้วก็เราไม่คำแนะนำว่าทำไมไม่ต้องรื้อ
ครับ
เราเห็นอะไรบ้าง
พี่เขาปรึกษาก็คือว่าเอ๊ะช่วงนี้มันแล้งมากนะครับช่วงนี้แล้งมาก
ค่ะ
นะจะทำยังไงนะครับอ้อยเพิ่งตัดไปสภาพก็คือใช้เคมีมาตลอด
ค่ะ
นะครับใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดดินเสียแล้วนะครับนะผลผลิตก็เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับผลผลิตเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ เป็นปีที่แล้งนะครับเป็นปีที่แล้งด้วยนะครับพี่ก็ ถามว่ามีอะไรจะใช้ไหม
อ่า
นะเราก็เลยแนะนำนะครับส่ง3ตัวนี้มาให้เลย
ค่ะ
นะหลังจากที่ได้ใช้แล้วนะครับอะมิโนเนี่ยนะจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟู
ค่ะ
นะต้นพืชที่โทรมๆเนี่ยนะครับนะแปลงที่อยู่ข้างๆกันนี่ตายไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วรื้อทิ้งไปแล้ว
นะครับ รื้อทิ้งเลย
ค่ะ
นะครับใบเหี่ยวห่อเลยนะครับหลังจากใช้อะมิโน นะมันก็จะช่วยฟื้นนะครับอะมิโนก็เหมือนกับเป็น น้ำเกลือนะครับ
ค่ะ
นะพืชโทรมๆเนี่ยพอได้อะมิโนเข้าไปเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้เร็ว
อืม ค่ะ
ส่วนซิลิก้าก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้ต้นพืช
ค่ะ
นะครับนะก็คือป้องกันในเรื่องของพวก เพลี้ยพวกแมลงได้ด้วยนะครับพอเขาใช้ร่วมกัน3อย่างกลายเป็นว่า
อืม
จากปีที่8ที่จะรื้อทิ้งเนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องรื้อแล้วนะครับกลายเป็นเหมือนกับว่าสภาพเนี่ยตอนนี้เหมือนกับอ้อยตอน1ตอน2เลย
ไม่ทิ้ง ใช่ เหมือนปลูกใหม่เลย
เหมือนปลูกใหม่
ค่ะ
นะครับก็ทำให้พี่เขามีกำลังใจที่จะสู้ต่อ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนั้น
นะ
ตอนแรกเลยยังให้คำปรึกษาตอนแรกเรารู้สึกยังไง
ตอนแรกก็บอกแบบว่าก็จะฉีดไปงั้นๆแหละ เพราะว่ามันมองแล้วมันแล้งมาก
อ่า ค่ะ
รอมา6 เดือนฝนก็ยังไม่ตกแต่เราก็มองอ้อยเราว่าเอามันก็ไม่ตายแต่ของแปลงอื่นก็ตายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ พอเห็นพอต้นตอนเนี้ยเขียวต้นใหญ่กำลังจะแตกกอเรารู้สึกแตกต่างจากเดิมเป็นยังไงบ้างคะ
มันภูมิใจมากๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเรา ที่ภูมิใจคนอื่นเขานั่งรถผ่านเขาก็จะ
เห็น
อืม
ไปเล่าให้เราฟังบอกว่าเอาใจคนขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเราแบบคนแบบทำงานเกษตรไม่ค่อยเก่ง
อา
แต่นี้ ใครมาเห็นก็ว่าเอ้าเหมือนอ้อยใหม่เลยอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยเราก็ยิ่งภูมิใจอยากบอกต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะคุณเศรษฐกรคะนอกจากคุณพี่กำไลพรจะเจอเรื่องปัญหาแล้งแล้ว
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยก็ยังเจอปัญหาน้ำท่วมขังอีกแต่ว่าต้นอ้อยเนี่ยก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้อย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะ
ครับ ครับก็คือหลังจากที่เขาใช้สารปรับสภาพดินbanyenแล้วเนี่ยนะครับระบบรากของอ้อยเนี่ยจะดีมากนะครับนะก็ทำให้ต้นมันสมบูรณ์นะครับไม่เหลืองเลยนะครับสภาพเดิมเนี่ยเมื่อก่อนนี่เขาไม่ได้เลยในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ลุ่มๆเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ระบบรากดีหาอาหารเก่งนะครับไม่มีเหลืองเลยแต่กออีกต่างหาก
ค่ะ
ซึ่ง ผลออกมาเนี่ยดีมากๆนะครับ
อืมแล้วในเรื่องของอื่นๆรอบๆเรื่องศัตรูพืชแมลงแล้วก็โรคของอ้อยนี่เราช่วยด้วยไหมคะ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกอะมิโนซิลิก้า เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืช
ค่ะ
นะครับต้นจะแกร่งแล้วก็ เรื่องใบเรื่อง ทรงอะไรต่างๆเนี่ยของเขาจะดีมากนะครับเรื่องการแตกกอ
ค่ะ
ก็จะดีด้วยนะครับ
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของรสชาติความหวานเปอร์เซ็นต์ของมันนี่จะเหมือนกับที่ปลูกแรกๆไหมคะ
ครับตัวนี้เนี่ยเมื่ออ้อยสมบูรณ์ นะครับเมื่ออ้อยสมบูรณ์เนี่ยนะครับทุกอย่างความหวานอะไรต่างๆก็จะดีขึ้น
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะครับ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นที่สำคัญก็คือลดต้นทุนในการผลิตนี่แหละ
ลดต้นทุน ค่ะแล้วในเรื่องของ ขั้นตอนส่วนผสมอะค่ะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมคะครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
ครับ ครั้งที่1เนี่ยนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของสารปรับสภาพดินก่อน
ค่ะ
นะครั้งที่2เนี่ยนะครับครั้งที่2จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีพวกโรคแมลงมารบกวนเนี่ยก็ต้องใช้นะครับก็ใช้ตัวอะมิโนซิลิก้าเสริมเข้าไป
ค่ะ
นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับนะซึ่งใช้ไปในปริมาณน้อยมาก
ค่ะ อืม
นะครับนะหนึ่งซองต่อ1ไร่นะถือว่าประหยัดมากๆนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างงี้เห็นบอกว่าจริงๆควรที่จะใช้3รอบ
ครับ
ในรอบที่3เนี่ยจะช่วยในเรื่องของอะไรอะคะ
ถ้าเป็นในรอบที่3เนี่ยนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าสารเพิ่มผลผลิต ตัวนี้จะเพิ่มในเรื่องของความหวานได้
อืม
นะครับนะเพิ่มความหวานเรื่อง การเติบโตเนี่ยนะครับนะของเขาเนี่ยจะต้องใช้ตัวสารเพิ่มผลผลิตอีกรอบหนึ่งจะดีมากๆนะครับเพิ่มความหวานได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านหน่อย
ก็อยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ ใครเจอภัยแล้งเหมือนบ้านโนนลานนะคะ ก็อยากให้ ได้มีโอกาสได้ใช้สารปรับสภาพดินนี้ ตรงนี้ก็พอเรามาเห็นผลผลิตแล้วเราก็ภูมิใจบอกต่อกัน
ค่ะคุณเศรษฐกรบ้างค่ะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
ครับ สภาพปัญหานะในแต่ละปีนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็ แล้งมากบางทีก็น้ำเยอะเกินนะครับแต่ของเราเนี่ยหลังจากที่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันจะช่วยได้นะครับก็คือสามารถทนแล้งได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะน้ำแช่ก็ไม่เป็นไรนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันช่วยได้เกษตรกรได้เยอะเลย
อืม ค่ะ
และที่สำคัญก็คือลดต้นทุน นะเพิ่มผลผลิตนะครับพี่เขาก็จะตัดได้จำนวนตันได้มากขึ้นอีก
ใช่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกษตรกรหลาย
นะครับ
ๆ ท่านหวังไว้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเรามีการจัดระบบบริหารจัดการที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเจอภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมขังเนี่ย พืชผลผลิตของเรานะคะ ก็จะสามารถเจริญเติบโตกับปัญหาต่างๆ ที่เจอได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นๆนะคะ หาวิธีการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมกับพืชที่เราปลูกนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเศรษฐกรแล้วก็คุณพี่กำไลพรมากๆเลยที่สละเวลามาให้สาระความรู้ของเรา